สวัสดีค่ะ พอดีได้รับคำถามจากแฟนเพจนะคะว่าถ้าหากเราค่ะจะมารับงานแก้งานซ่อมเนี่ยค่ะ มันจะมีงานเข้ามาตลอดไหม อันนะคะได้รับคำถามแบบนี้นะคะ ตั้งแต่อันน่ะได้เริ่มต้นรับงานในช่วงแรกๆเลยค่ะ เป็นเพื่อนบ้านของอันนี่แหละค่ะ เขาก็พูดประมาณนี้เหมือนกันว่า งานแก้งานซ่อมเนี้ยมันจะมีเข้ามาตลอดเหรอ แล้วเราจะอยู่ได้เหรอ เพราะว่าโดยส่วนมากอะ ซื้อเสื้อผ้ามาเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ขาดกันง่ายๆ กว่าที่เขาจะมาซ่อม คือคนภายนอกค่ะเขามองแบบนั้นอ่ะมันไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่าเขามองว่าคำว่ารับซ่อมเสื้อผ้านะคะ มันคือการแก้เสื้อผ้าที่มันขาด หรือว่ามันใส่ไม่ได้แล้วเขาถึงได้เอามาแก้นะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วค่ะ ตั้งแต่อันรับงานมานะคะ งานประมาณ 99% เลยค่ะ เป็นงานเสื้อผ้าใหม่ทั้งหมดนะคะ ที่เขาอะค่ะเอามาแก้เพราะว่าเขาใส่ไม่พอดีตัวนะคะ ในการแก้ของเราก็คือเราค่ะแก้ทรงให้ใส่พอดีตัวขึ้น อย่างบางคนนะคะ เป็นไซส์ระหว่างนะคะ อย่างเช่นS M นะคะ แต่คือถ้าเกิดซื้อ M มาก็จะใหญ่ไป ซื้อ S มาก็จะเล็กไปค่ะ เขาเป็นไซส์ระหว่าง ฉะนั้นอ่ะ พอถ้าเมื่อไหร่ที่ซื้อมาแล้วนะคะ มันก็ต้องเก็บเข้าหรือไม่ก็ต้องเอามาขยายนะคะ ก็มีอยู่2อย่าง ฉะนั้นค่ะซื้อมาเนี่ยก็ต้องมาแก้ ถ้าเกิดว่าจะใส่ให้พอดีตัวนะคะ อันนี้ละค่ะเป็นงานแก้นะคะ ในสมัยนี้ที่นิยามของคำว่าซ่อมเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาเสื้อผ้าเก่ามาแก้ โดยส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าใหม่ที่ใส่ไม่พอดีตัวค่ะ แล้วมาแก้ให้ใส่พอดีตัวนะคะ งานนะคะมีเข้ามาเรื่อยๆเลย คือเราต้องเข้าใจแบบนี้เนาะ อย่าว่าแต่ลูกค้าเลยแม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกันค่ะนะวันนี้เสื้อผ้ามันหาซื้อง่ายใช่ไหมคะ พอซื้อมาปุ๊บบางทีแบบมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอมันเข้ามาเราก็อยากจะได้เสื้อผ้าใหม่ใช่ไหมคะ พอเราซื้อมาแล้วเราใส่ไม่พอดีตัวค่ะ เราก็อยากจะแก้ให้มันใส่พอดีตัวถูกต้องป่ะ ถ้าเกิดจะใส่ให้มันสวยค่ะ เราไม่สามารถที่จะใส่แบบนั้นได้ ถ้าหากเราไม่มาแก้มันก็จะใส่ไม่สวยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาค่ะมาแก้นะคะ แล้วเราค่ะก็จะรองรับลูกค้ากลุ่มประเภทนี้ละค่ะ งานแก้สมัยนี้มันไม่ใช่ว่า เสื้อผ้าขาดแล้วมาแก้ แต่มันคือเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็มาแก้ให้ใส่พอดีตัวต่างหากค่ะ อันนี้เป็นคำนิยามของงานแก้งานซ่อมสมัยนี้นะคะ งานถามว่าเข้ามาเรื่อยๆไหมสำหรับอันค่ะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ในตอนแรกที่มีคำถามจากเพื่อนบ้านนะคะ อันก็ไม่ได้ไปพูดอะไรกับเขานะคะ แต่พอวันหนึ่งค่ะที่เขาว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราค่ะ เรามี ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะรถจอดหน้าบ้านตลอดค่ะ แล้วก็เรามีอิสระเรื่องของเวลา เราแบ่งเวลาเที่ยว แบ่งเวลาแบบทำงานได้ค่ะ เขาก็จะเห็นภาพแบบเหล่านี้เองนะคะ โดยที่เราค่ะ ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมายเลย แล้วพอตอนหลังมานะคะ เขาก็มาของานอันทำด้วยซ้ำไปค่ะว่า มีงานอะไรให้เขาช่วยไหมนี่แหละค่ะ มันคือหลายๆอย่างอะถ้าหากว่าเราค่ะไม่เริ่มต้นเข้ามาในวงการนี้นะคะ เราก็จะไม่รู้เลยค่ะว่างานเนี่ยค่ะมันมีเข้ามามากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็งานนะคะมันมีมาเรื่อยๆจริงๆค่ะ งานไม่ขาดสายเลยนะสำหรับงานแก้เสื้อผ้าค่ะ และที่สำคัญค่ะมันรับงานง่ายนะคะ เพียงแต่เราค่ะรู้เทคนิครู้วิธีการแก้นะคะ เราก็สามารถแก้ไขได้ละ เราไม่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ อยากจะก้าวเข้ามาในวงการนี้ อย่างเช่นอาจจะเคยเย็บผ้ามาบ้างแล้วค่ะ เคยพอทำเคยเย็บผ้าได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่รู้เทคนิคพวกงานแก้งานซ่อมขาดเราก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ อย่างของอันนะคะ อันก็มีเป็นคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับสอนเนาะใครที่ อยากจะเรียนรู้วิธีการแก้ไขที่ถูกต้องการแบบ แก้ไขในแต่ละแบบค่ะในแบบที่ มีทางลัดที่มันแก้ง่าย แล้วก็มีที่ปรึกษานะคะ ถ้าหากทำไม่ได้ก็ปรึกษาอันได้ อันก็จะมีเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ใครที่สนใจเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ติดต่อใต้คลิปนี้ได้นะ ไม่ว่าอยู่ไกลค่ะ ก็สามารถเรียนได้เหมือนกันนะคะ